รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเครื่อง คือสัญลักษณ์ตัวแทนของเกจิอาจารย์ซึ่งละสังขารไปแล้ว ทุกวันนี้ถูกกำหนดมูลค่าอย่างไร้กฎเกณฑ์แห่งพระพุทธศาสนา รายการมรดกพระเครื่องณสยาม จุดกำเนิดเริ่มต้นของการศึกษาและสะสมอย่างถูกต้อง ผมอาจารย์ทองไพเย็นนำเสนอด้วยจิตคารวะ
หลวงปู่ผางตำนานคนหนังเหนียวแห่งมัญจาคีรี ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มรดกพระเครื่องสยามผมอาจารย์เอกมหามงคลจะนำเสนอเรื่องราวนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่เหลือเชื่อ นะครับ คนหนังเหนียวเราได้ยินมาตั้งแต่โบราณครับสักยันต์บ้างนะครับผมว่างกันบ้านก็ใช้ว่านยานะครับเครื่องรางของขลังทนสิทธิ์แต่เรื่องนี้เกิดกับนะครับวัตถุมงคลของพระเกจิ ซึ่งถือว่าเป็นพระในสายกรรมฐาน นั่นคือสายกรรมฐานก็คือสายพระป่าสายหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตซึ่งมีลูกศิษย์นะครับ ที่ปฏิบัติในแนวทางของท่านทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจดใต้เนาะวันนี้ก็นำเสนอเรื่องของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับผม ปัจจุบันนะครับ ชื่อเสียงของท่านก็ยังก้องอยู่ในหูเราทุกคนนะครับหลวงปู่จือพันธุมโลนี่คือศิษย์นะครับวัดเขาตังเงาะอุดมพรตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ที่จังหวัดจังหวัดผมเองผมก็ยังจำไม่ได้นะครับผม ตอนนี้สงสัยต้องไปร้องเพลงทบทวนตัวเองแล้วเจ้าเป็นคนบ้านใดนะ <laughs> นะครับผมอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะนะครับที่จังหวัดนี้ก็จะมีวัดเขาตังเงาะอุดมพรป่านนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วต้องมีชื่อมีชื่อเป็นทางการนะฮะ หลวงพ่อผางท่านมีคุณวิเศษอย่างไรท่านเป็นพระผู้สมถะสันโดษพุทธน้อยนะครับเป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัด นะครับผมท่านก็เคยมีประวัตินะครับ ว่าท่านเคยอยู่อีกที่หนึ่งก่อนที่จะมาอยู่ที่อุดมคงคาคีรีเขตเนี่ยที่อำเภอมัญจาคีรีเนี่ย เรื่องราวตำนานคนหนังเหนียวเนี่ยมันมาเข้าหูผมโดยบังเอิญโดยปกติวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางอย่างเช่นที่เราจะได้เห็นเนี่ยนะฮะอย่างเช่นธงในมือผมเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนนะครับผมถ้าเรานั่งรถไปที่ไหนก็ช่างนะครับผมจะเห็นห้อยหน้ารถในสมัยอดีตนะฮะสิบล้อนะครับผมรถเก๋งรถยนต์นะครับปลอดภัยไปดีมาดีมีสุขนี่คือเหมือนเป็นนะครับสโลแกนเลยหรือเหมือนเป็นคำขวัญนะครับที่อยู่ในธงเนี่ยปลอดภัยไปดีมาดีมีสุขถ้าใครมีธงหลวงปู่ผางอยู่หน้ารถรับประกันได้นะครับผม จะไม่มีเหตุเพศภัยอะไรนะครับผมถึงแม้มีเหตุรถขายเป็นซากแต่ตัวบุคคลปลอดภัย นะครับพูดพูดง่ายๆว่านิรันตรายไปที่สุดก็คือธงแขวนหน้ารถเนี่ยคนเขาเสาะหากันนะครับยิ่งกว่าประกันชั้นหนึ่งในอดีต นะครับ นี่ก็คือมรดกที่เราได้เห็นกันในส่วนของวัตถุมงคลหลวงปู่ผางก็จะมีเหรียญครับท่านก็เป็นต้นตำนานของเหรียญเกลียวเชือกนะครับผมปัจจุบันเหรียญเกลียวเชือกเราจะเห็นว่านะครับผม หลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับเหรียญเกลียวเชือกเนี่ยจะมีพระผงเกลียวเชือกใช่ไหมนี่คือต้นตำนานของเหรียญเกลียวเชือกนะครับ เหรียญข้างหลังใส่ปีหนึ่งสองทุกรุ่นนะครับผมกี่รุ่นกี่รุ่นก็ปีหนึ่งสองจะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก็ปีหนึ่งสองใส่พศพศเดิมมาตลอดเพราะมีประสบการณ์ครับ ลูกศิษย์ลูกหาเวลาไปสั่งเหรียญก็เอาตัวอย่างเหรียญไปเอาแบบเนี้ยช่างก็แกะหน้าหลังออกมาเหมือนเดิมนะครับผมทุกรุ่นเลยฉะนั้นก็สำหรับคนที่นับถือศรัทธารุ่นไหนที่ท่านทันปลุกเสกก็จะนะครับ นิยมนำมาสะสมห้อยคอคุ้มภัยกันท่านไม่ชอบอยู่เรื่องหนึ่ง คนที่ดื่มเหล้า ถ้าใครดื่มเหล้าแล้ววัตถุมงคลของพ่อจะไม่คุ้มครองว่าอย่างนั้นว่ากันอย่างนั้นนะครับท่านไม่ชอบแต่ความจริงท่านก็คุ้มแหละแต่หมายถึงว่าท่านไม่ชอบให้ดื่มเหล้าพอดื่มเหล้าแล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุต่างๆพอขาดสติมันก็เป็นไปได้หมดอ่ะคือควบคุมตัวเองไม่ได้เนาะอ่ะมาเข้าสู่เรื่องตำนานคนหนังเหนียวมีวันหนึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็นั่งแท็กซี่ ไปกับพระธรรมทูตรูปหนึ่งคือพระอาจารย์ทอยซึ่งท่านเป็นพระธรรมทูตสายอินโดนีเซียเรื่องนี้ผมได้รับฟังมาสักประมาณเมื่อ เมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้วราวๆปีหกสิบ ห้าเก้าหกศูนย์ นะครับแต่จริงๆอ่ะผมได้ฟังอาจารย์ยอดนะครับอาจารย์ยอดท่านเล่าเรื่องไว้ก่อนแล้วล่ะแต่ว่าทีเนี้ยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับผม แต่ในวันที่ผมนั่งแท็กซี่คนขับแท็กซี่เนี่ยคือตำนานคนหนังเหนียว แห่งมัญจาคีรีคือผมก็นั่งหน้านะพระอาจารย์ท่านก็นั่งหลังผมก็จะคอยบอกทางเพราะว่าผมก็ช่วงนั้น จี พี เอส มันก็ยังไม่ยังไม่ใช้งานได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าแท็กซี่ก็ชวนผมคุยว่าเออพี่เชื่อไหมเนี่ยผมคือคนหนังเหนียวผมบอกเออหนังเหนียวมันก็เป็นกันได้แต่แต่เขาบอกว่าเขาคือคนหนังเหนียวแห่งมัญจาคีรีผมก็ฮือเลย นะหูตั้งขึ้นมาทันทีเพราะว่าเรื่องนี้มันมันมันเข้าหูมานานแต่ไม่เคยเจอพยานบุคคลหรือเรื่องจริงๆที่มันนั่งเล่าสู่กันฟัง ปรากฏว่าว่าเขานี่แหละคือคนหนังเหนียวแห่งมัญจาคีรีคำนวณอายุแกก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเจ็ดสิบนั่นหมายความว่า เมื่อสักประมาณ รุ่นรุ่นสักประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด เนี่ยแกก็ต้องเป็นหนุ่มแล้วเนาะ นะครับก็ในปีนั้นน่ะแกเล่าให้ฟังว่าประมาณนั่นแหละเมื่อสักประมาณหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดประมาณนั้นน่ะ กลับไปที่จังหวัดคือมาขับรถเนี่ยแกเป็นคนขับรถชอบขับรถนะครับรับจ้างขับรถนะครับมาหลายชนิดอ่ะ ก็กลับไปในช่วงเหมือนเทศกาลทำบุญนี่แหละนะครับก็เข้าไปบ้านไปที่บ้านแล้วก็ไปทำบุญที่วัดคือวัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรี นะครับท่านก็ เข้าไปหาหลวงปู่ผางนะครับไปกับเพื่อนสองคน นะครับไปกับเพื่อนสองคนปรากฏว่าพอไปกราบหลวงปู่ผางครับ หลวงปู่ผางเนี่ยวักน้ำมนต์เอามือใช้อย่างนี้ผมใช้ยังไงดีตักใช้มือตักแล้วกันแหมภาษาโบราณแล้วเกินวัก ตักน้ำมนต์อย่างเงี้ยแล้วก็กรอกเข้าปากเขาให้ให้ดื่มเนี่ยสามครั้งแล้วก็เป่าหัวแต่ในขณะที่เพื่อนอีกคนนึงข้างๆที่ไปด้วยกันไม่ได้ทำอะไรให้เลย นะครับ เรื่องก็เกิดพอออกจากวัดมาวัดกำลังมีงานทำบุญนั่นแหละครับงานวัดตามตามบ้านนอกตามต่างจังหวัดเขาจัดงานกันมันก็จะมีร้านค้ามีอะไรรอบๆออกมายังไม่ทันจะพ้นบริเวณวัดไกลเท่าไหร่เลยก็มีคู่อริเข้าใจว่าคงจะเป็นของเพื่อนเพราะเขามาทำงานกรุงเทพไม่เคยได้มาสร้างศัตรูอะไรไว้สามสิบคน นะครับประมาณราวๆสามสิบคนฟังไม่ผิดครับสามสิบคนมาถึงก็ ครบมือเลยอาวุธทั้งมีดทั้งไม้ เพื่อนเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ ลงไปกองตั้งแต่สองมีดสองไม้แรกแล้วพอโดนแทงนะครับผมแล้วโดนไม้ตีก็ร่วงลงไปกองส่วนตัวเขา นะครับส่วนตัวผู้ผู้ที่เล่าเนี่ย เขาบอกว่าในความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยเหมือนไม้ที่จะตีมันฟาดเข้ามานะครับพอมาถึงตัวเนี่ยมันก็แค่แตะเฉยๆนะครับแล้วก็ถอยกลับออกไปมีดนะครับที่แทงเข้ามาเนี่ยแทงเข้ามามันก็เหมือนมาแตะที่ตัวเฉยๆแล้วก็ถอยกลับออกไปคืออารมณ์เหมือนกับทุกอย่างมาแค่สัมผัส นะครับสัมผัสแล้วก็ออกไปแต่เสื้อขาดไอ้ตรงที่มีดโดนก็เสื้อขาดตรงที่โดนไม้ก็รู้สึกหนึบๆนิดนึงแต่เหมือนแค่มาแตะแล้วก็ถอยออกไปเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ จนคนสามสิบคนน่ะ ต้องถอยออกไปจากตัวเขาอะเพราะเนื่องจากทำอะไรเขาไม่ได้เขาก็ยังสู้ยังยังปัดป้องต่อยต่อสู้มือเปล่านะครับมือเปล่าสู้มีดกับไม้สามสิบคน ปรากฏว่าเสื้อนี่ขาดลุ่งลิ่งเลย นะครับก็เป็นรอยจ้ำๆเต็มตัวไปหมดแต่ไม่มีเลือดออก เขาก็เลยถูกกล่าวขานจากเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าเป็นคนหนังเหนียวนะครับเวลากลับบ้าน ไปที่จังหวัดอำเภอมัญจาคีรีในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะถามพรรคพวกเพื่อนๆเขาก็จะถามยังหนังเหนียวอยู่บ่ลองได้บ่นะก็ประมาณอย่างนี้คือหมายถึงว่ายังหนังเหนียวเหมือนเดิมอยู่ไหมนะเขาก็บอกไม่แน่ใจนะหลวงปู่ท่านก็สิ้นไปนานแล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับก็คือในตอนนั้นก็หลวงปู่เพียงป้อนน้ำมนต์ นะครับ แล้วก็นะครับผมก็ลูบหัวเป่าหัวให้เนี่ยธรรมดานะครับไม่ได้ทำอะไรให้นะครับไม่ได้มีเหรียญไม่ได้รับอะไรกลับมา ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นถ้าเราเข้าใจกันจริงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคงเป็นด้วยเรื่องอำนาจจิต ของหลวงปู่นะครับผมมองว่ามันเกินการหนังเหนียว นะครับผม หนังเหนียวหรือว่าการที่โดนคมอาวุธแล้วไม่ระคายผิวเลยเนี่ยผมเชื่อว่าอำนาจจิตของหลวงปู่เนี่ย ปกป้องเขาและคุ้มครองเขาอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มีอำนาจจิตขนาดนี้ได้เนี่ยต้องไม่ธรรมดา ฉะนั้นวันวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางทุกชนิดนะครับผมเป็นที่นิยมเสาะหาของหมู่เหล่าลูกศิษย์ผมเองก็ยังต้องเก็บเลยนะครับเพราะไม่ใช่อะไรผมก็เห็นคาตาหลายครั้งว่า อ้าวรถคันนี้เขาห้อยหลวงพ่อผางนะครับหลวงปู่ผางพอห้อยแล้วปั๊บเป็นยังไงล่ะโอ้โหรถขายเป็นซาก คือเรื่องอุบัติเหตุทางรถเนี่ยนะถ้าเกิดสมมติรถชนขนาดนั้นไม่ต้องห่วงคนนี่มันต้องหัวล้างข้างแตกเข้าโรงพยาบาลนอนกันสิบห้าวันสามสิบวันปรากฏว่าคนไม่เป็นอะไรเลยเท่าที่เห็นบ่อยๆก็คือผู้คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย หลวงพ่อคุ้มครองร่างกายไม่เป็นอะไรเลยครับไม่บอบช้ำไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนะทำงานได้ปกตินะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อผางเนี่ยหรือหลวงปู่ผางเนี่ยจิตตคุตโตเนี่ย มีประสบการณ์ไปทั่วภาคอีสานนะครับก็ถือว่ายืนหนึ่งอ่ะถ้าพูดว่าในบรรดาเหรียญวัตถุมงคลเนี่ยถ้าบอกมีอาจารย์ฟั่นแล้วก็ต้องมีหลวงปู่ผางนะครับมีหลวงปู่ฟั่นมีหลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศว่ากันไปแต่ประสบการณ์ท่านนับนะครับจำนวนครั้งที่เกิดเนี่ยโอ้โหมากมายจริงๆต้องนับเรื่องหลวงปู่ผางนี่แหละนะครับในส่วนของเรื่องประสบการณ์หนังเหนียวคงกระพันเนี่ยมันไม่ได้เกิดครั้งเดียวนะครับไปโดนมีดโดนปืนโดนอะไรกันมา เป็นต่อครั้งต่อครั้งมันก็มีหลายครั้งเป็นเรื่องเล่าขานแต่สำหรับเรื่องตำนานคนหนังเหนียวแห่งมัญจาคีรีเนี่ยมันช่างติดหูนะครับแล้ววันดีคืนดีผมก็ได้ไปเจอผู้เล่าเนี่ย นะครับเป็นผู้ขับคนขับแท็กซี่ปัจจุบันก็ยังคงยังขับอยู่ครับเพราะว่าหลายปีมานี้แกก็ดูสุขภาพแข็งแรงดีนะครับในในส่วนเสื้อผ้าในวันนั้นที่แกเล่าให้ฟังเนี่ยคือขาดหมด เสื้อนี่ขาดขาดเพราะอะไรคมมีด คือมีดสมัยก่อนไม่ต้องห่วงไม่คมไม่เอามาครับ จะไม่มีหรอกไอ้มีดที่แบบว่าเอามาเหมือนกับแบบว่าอ่าเอามาแล้วไม่ทำร้ายหมายชีวิตได้ไม่มีแสดงว่าคงจะมีเรื่องกันไว้ส่วนเพื่อนคนก่อเรื่อง เรียบร้อยครับสองมีดแรกก็ลงไปกองละนะครับแต่ก็รักษาหายต่อมาสองมีดสองไม้แรกก็ลงไปกองผมเชื่อเหลือเกินว่าที่หลวงปู่ไม่ได้ช่วย คนที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยเพราะว่าทำกรรม นะครับก็คือทำบาปทำกรรมคงจะทำเรื่องอะไรที่หนักหนาสาหัสเอาไว้นะครับแล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้คนที่สามสิบคนมาลุมแค้นถึงขนาดเอามีดเอาไม้กันมาขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าต้องทำเรื่องสำคัญเอาไว้อยู่ต่อหน้าหลวงปู่ท่านก็ไม่ได้สงเคราะห์ช่วยแต่ พี่ที่เป็นคนหนังเหนียวคนเนี้ยไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยไม่รู้เรื่องเลยคือพูดง่ายๆไปกับเพื่อนนี่ก็คือเพื่อนที่เป็นตัวชนวนอันตรายหลวงปู่ก็เลยเมตตาคุ้มครองนะครับซึ่งในภาษาของผู้ที่สนใจเรื่องมงคลวัตถุจะต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยคงกระพันไปอีก มันเป็นชาตรีชาตรีคือเป็นลูกเบาคืออะไรมาโดนปั๊บก็ไม่เจ็บ ไม่ปวดนะครับก็คืออะไรที่หนักๆมากระทบเนี่ยเหมือนกับเป็นของเบามาโดนเป็นชาตรีมีคงกระพันนี่ยังเจ็บนะฮะแต่ว่าชาตรีนี่คือเบาเลยทั้งตัวโดนอะไรก็ไม่เจ็บเหมือนกับแบบโดนของอ่าเหมือนกับของโดนของอย่างโดนมีดคมๆมาฟันก็ไม่ระคายผิวก็จะกระเด้งสะท้อนกลับไปนะครับกระดูกไม่หักไม่แตกนะครับโบราณก็จะมีคำว่าคงกระพันกับชาตรีคู่กันมาสองอย่างเพราะคงกระพันอย่างเดียวบางทีก็กองอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ในส่วนเรื่องของหลวงปู่ผางเนี่ย ไม่น่าจะเป็นเรื่องของวิชาอาคมเพราะท่านเป็นผู้ปฏิบัติทางจิตละกิเลสนะครับเป็นพระกรรมฐานสายพระป่านะครับก็คงจะไม่ไม่ได้ว่าคาถาอาคมแหละคงเป็นเรื่องของจิตที่บริสุทธิ์ของท่านซึ่งท่านกำหนดจิตให้คุ้มครองนะครับพี่คนหนังเหนียวคนนี้ซึ่งกลายเป็นตำนานซึ่งเล่าเนี่ยยังหาใน YouTube ดูได้เลยครับก็คือพูดง่ายๆว่าตำนานคนหนังเหนียวแห่งมัญจาคีรียังมีเรื่องเล่าอยู่แต่ผมได้เจอพยานบุคคลจริงๆแล้วเล่าในเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นนะครับคนสามสิบคนกับคนคนเดียวเนี่ยต่อสู้กันเนี่ยโอกาสที่คนคนเดียวจะจะล่วงนี่เป็นไปได้สูงแล้วก็ เป็นไปได้ยากที่คนสามสิบคนเนี่ยจะลามือถ้าคนหนึ่งคนนั้นไม่ลงไปกองกับพื้นเนี่ยซึ่งปรากฏว่าที่สามสิบคนถอยออกไปเพราะเห็นว่านะครับผมแกเนี่ยทั้งโดนแทงก็ไม่เป็นไรแล้วแย่งมีดแย่งไม้เขาแล้วก็สู้นะครับจนถึงที่สุดคือพูดง่ายๆว่าสู้ยิบตาเลยอะจนคนสามสิบคนยอมล่าถอยไปเองอะนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ผมถือว่าถ้าเป็นผมอยู่ตรงนั้นก็ตื่นเต้นนะแต่เพื่อนเนี่ยกองลงกับพื้นไปละเลือดไหลนองละนะก็เป็นไปด้วยกรรมเนาะจริงๆแล้วสัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรมนั่นแหละแต่ในส่วนวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางก็มีทั้งพระผงนะฮะพระผงก็มีนะครับเป็นพระผง เนื้อผงสีขาวก็มีนะครับเนื้อผงสีขาว แล้วก็เหรียญรูปแบบต่างๆอันนี้ด้านหลังเป็นน่าจะเป็นพระพรหมอ่าเป็นพระเทวดาสี่องค์นะครับผม แล้วก็มีเป็นเนื้อชานหมากนะ ก็มีคือโบราณเนี่ยอีสานทางภาคอีสานต่างจังหวัดก็จะมีชานหมากถ้าชานหมากฉันเสร็จแล้วมาทำอะไรล่ะนี่ไงเอามาตำเป็นผ้าแจกได้ นะครับพระชันหมากหรือชันหมากหางหมากเนี่ยคุ้มครองคนมานักต่อนักแล้วถ้าเป็นหลวงพ่อคูณก็เป็นบุหรี่เนาะนะจนก็จนท่านเลิกสูบเนี่ยก็มีพระผงพระว่านมีรูปหล่อนะครับผม รูปหล่อเล็กๆมีทั้งบาทตันบาทกลวงเนี่ยเขามีแยกอีกนะครับผม ซึ่ง อัตราการสร้างรูปหล่อ กับเหรียญเนี่ยรูปหล่อจะสร้างน้อยกว่าคือรูปหล่อเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำได้ยาก จำนวนการสร้างสมมติเหรียญหมื่นเหรียญรูปหล่อจะมีไม่เกิน สองพัน องค์ราคาแพงครับ รูปหล่อล็อกเก็ตเนี่ยราคาแพงอย่างเงี้ยราคาแพงแพงกว่าเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับเพราะล็อกเก็ตมันก็คือรูปกระดาษที่เอามาเผาลงบนกระเบื้อง นะครับเคลือบนะครับผมอย่างเงี้ยนะครับเป็นของที่นะครับผมต้นทุนแพงกว่าเหรียญเหรียญหนึ่งฉะนั้นมันจะไม่มีของชนิดเนี้ยหมื่นชิ้นพันชิ้นหรอก นะครับผมถ้าในหมื่นชิ้นจะมีของชนิดนี้แค่สามร้อยห้าร้อยชิ้นก็จะไม่สั่งเยอะสมัยก่อน นะครับเพราะต้นทุนแพงแต่ถ้าใครได้รูปอันนี้ก็ขอให้ล็อกเก็ตแบบนี้ก็ขอให้รักษาให้ดีนะครับโดนน้ำไม่เป็นอะไรโดนความร้อนไม่เป็นอะไรแต่หล่นแตก นะครับความเปราะบางของล็อกเก็ตกระเบื้องแต่อยู่ไปเป็นร้อยปีถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บดีๆรักษาดีๆนะจะไม่มีความซีดเลยจะสวยงามไปตลอด ซึ่งสำหรับ <coughs> เหรียญของหลวงปู่ผางเนี่ยผมจะเห็นหน่วยงานของสำนักงานอนามัยก็เข้าไปสร้างตำรวจก็เข้าไปสร้างนะครับสร้างเพื่อแจกกันเป็นที่ระลึกนะ มีหลายหน่วยงานของราชการทีเดียวเข้าไปสร้างแต่ผมชอบอันหนึ่งนะครับเหรียญนี้ นะครับเหรียญรูปอะไรรู้ไหมอ่ะนะครับถ้าดูแล้วมันก็คล้ายๆโค้งๆ เหรียญนี้ชัดเจนครับ รูปจอบ ชีวิตนะครับผมของวิถีชาวบ้านเนี่ย นะครับจอบเป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ทำไมถึงทำรูปจอบท่านบอกว่าเนี่ยชีวิตมันก็ต้องฝ่าฟันสู้กันไปนะครับถากถาง เจออะไรก็ถากถางอุปสรรคให้ทำจอบชีวิตจะได้มีแนวคิดมีหลักคิดว่าเออนะ จับเสียมจับจอบแล้วเนี่ยชีวิตมันก็จะอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้นะก็คือเป็นพูดง่ายๆเป็นเรื่องของความอดทนนะครับเหรียญจอบนี่ผมถ้าเจอผมก็จะแอบสะสมอยู่เรื่อยแล้วผมสังเกตนะว่ามันปั๊มหนากว่าเหรียญ เข้าใจว่าน่าจะทำน้อยกว่า เพราะว่าหนึ่งโดยวัสดุนะครับโดยค่าวัสดุผมมองว่าสมมุติถ้าเหรียญธรรมดาในยุคนั้นสมมติว่า เจ็ดแปด บาทไอ้จอบเนี่ยหนากว่าผมว่าต้องมีสิบกว่าบาท นะครับเพราะเนื้อโลหะ นับตั้งแต่อดีตเราก็มีการ จำหน่ายกันคือซื้อขายกันเป็นกิโลนะครับในหน่วยการทำงานก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าเสียค่าโลหะไปเท่าไหร่ถึงจะมาคิดค่าแรงนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่ผางเนี่ย ค่อนข้างจะมีนะครับผมผมว่าเกินหนึ่งร้อยชนิดเกินหนึ่งร้อยรุ่นแต่ถ้าเทียบกับหลวงพ่อคูณเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ ปกติท่านก็ไม่ค่อยอนุญาตให้จัดสร้างเท่าไหร่พระกรรมฐานพระสายป่าเนี่ยจะไม่ค่อยอนุญาตให้ทำรูปเหมือนตัวท่านมากเท่าไหร่แต่สำหรับหลวงปู่ผางผู้ซึ่งอนุญาตน้อยแล้วมีวัตถุมงคลจำนวนขนาดนี้ก็ถือว่ามีมากทีเดียว ในส่วนตัวผมนี่ก็ถือว่านับถือศรัทธาครับแล้วก็สะสมวัตถุมงคลของท่านในระดับที่เรียกว่า คนที่สะสมเนี่ยธรรมดามีสักสิบชิ้นเนี่ยผมก็มีเกินอ่ะนะครับก็มีสามสี่ห้าสิบชิ้นตามที่ ทุกท่านได้เห็นปกติเมื่อก่อนมีมีเยอะกว่านี้ วัตถุมงคลของหลวงปู่ผางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับผมก็คล้องได้ก็จะดีมากเพราะเนื่องจากเด็กเนี่ยไม่ดื่มสุราแต่ผู้ใหญ่พอดื่มสุราปั๊บ คนก็จะพูดกันเสมอว่าหลวงพ่อไม่คุ้มครองแต่ความเป็นจริงคือท่านห้ามท่านไม่อยากให้ดื่มสุรานะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยพอกินเหล้าเข้าไปแล้วปั๊บมันเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยนะครับก็คือทำอะไรที่ไม่เคยทำพูดอะไรที่ไม่เคยพูด นะครับแล้วก็ไม่มีความเกรงใจคือมันขาดสติไปแล้วฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของศีลห้าข้อเนี่ยก็จะกล่าวถึงว่ามีการดื่มสุราเป็นข้อสุดท้าย นะครับแต่พระเกจิหลายๆองค์ถึงขนาดบอกว่าขอให้การดื่มสุราเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการงดเว้นในการที่เราจะระลึกได้เพราะถ้ากินจนเมาเนี่ยนะครับ พระเนี่ยจะไม่คุ้มครองแต่ความเป็นจริงโดยอำนาจจิตของท่านเนี่ยถามว่าคุ้มครองได้ไม่ได้แต่ท่านไม่อยากให้ทำผิด นะครับโดยเฉพาะในข้อกำหนดซึ่งเป็นเรื่องของศาสนาซึ่งเป็นเรื่องความดีงามนะครับหลวงปู่ผางเนี่ยเป็นที่นับถือของคนในภาคอีสานมากท่านก็อยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอมัญจาคีรีก็จะเขตติดต่อกับจังหวัดชัยภูมินะครับถ้าใครไปชุมแพก็จะถึงละตรงนั้นแหละนะครับ มันจะมีเขาเรียกช่องสามหมอมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะช่องสามหมอนะครับก็จะเป็นเขตอำเภอมัญจาคีรีชุมแพแล้วก็นะครับ ตรงไปก็จะเข้าเมืองขอนแก่นได้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าเมืองชัยภูมิได้ส่วนชุมแพนั้นเนี่ยถ้าวิ่งล่องไปอีกก็นู่นน่ะออกจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเส้นทางนะครับผมโดยเส้นทางซึ่งถ้าเกิดใครนะได้ไปวัด อุดมคงคาคีรีเขตสักครั้งเนี่ยก็จะประทับใจในภูมิประเทศสวยงามคือครูบาอาจารย์เนี่ยโดยมากแล้วถ้าเลือก สถานที่ที่ปฏิบัติธรรมก็สัปปายะคือสะดวกนะครับสะดวกในการปฏิบัติธรรมแล้วก็วิเวกนะครับที่วัดหลวงปู่ผางเนี่ย จะมีอีกเรื่องราวหนึ่งคือมีจระเข้ จระเข้ตัวนี้แปลกมากเลยตัวใหญ่อ้วนดำเลยนะอยู่ในบ่อน้ำนะครับของวัด ก็ไม่ปรากฏว่ามันไปกินสัตว์อะไรนะแล้วมันก็กินข้าวที่พระบิณฑบาตได้เป็นเรื่องน่าแปลกแล้วก็อยู่มานานมากนานจนแบบหายไปเองอ่ะแต่ผมเข้าใจว่าก็คงจะมันก็คงจะตายลงแล้วก็จมอยู่ในน้ำนะสัตว์พวกนี้เวลาตายแล้วบางทีมันก็ไม่ได้มาทิ้งซากบนบกแต่เป็นจระเข้ตัวอ้วนใหญ่นะครับซึ่งอยู่ตรงหนองน้ำตรงนั้นอยู่มานานมากอยู่ในวัดนะครับผมอยู่ในบริเวณวัดทุกคนก็จะเห็นจระเข้ประจำวัดอุดมคงคาคีรีเขตนั้นหนึ่งตัว ตัวใหญ่นะครับเรื่องจระเข้นี่ก็มีอีกที่หนึ่งนะที่ผมแหมมีประสบการณ์ร่วมเดี๋ยววันหน้าจะเล่าให้ฟังถึงขนาดลุยน้ำลงไปแล้วไม่รู้ว่ามีนะครับเรื่องจระเข้อีกที่หนึ่งเคยไปวัดเนี่ยมักจะมีจระเข้ถ้าถ้ามีน้ำนะเพราะว่าความเมตตาของพระสงฆ์เนี่ยมีไม่มีประมาณหรอกหมูหมากาไก่แม้กระทั่งจระเข้ก็ไม่จะท่านก็เลี้ยงอ่ะพูดง่ายๆรับเลี้ยงอ่ะก็ดูแลกันไปจนกว่าจะจากโลกนี้กันไปข้างนึงอ่ะ นะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตมีจระเข้ตัวใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าใหญ่และอ้วนด้วยแล้วก็ดำตัวยาวแสดงว่ามันเป็นจระเข้ที่มีอายุมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับจระเข้มีอายุยืนนะครับบางตัวมีอายุเป็นร้อยปีนะครับแต่ไม่ปรากฏว่าจระเข้ตัวนี้ไปกินสัตว์หรือว่าทำร้ายคนกินข้าวที่พระบิณฑบาต อันนี้คือแปลกในแปลกแต่เรื่องราวจระเข้กินข้าวพระบิณฑบาตเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ในกรุงเทพนะแถววัดปริวาสว่าเออจระเข้โผล่หัวขึ้นมานะอ้าปากแล้วหลวงพ่อก็เอาข้าวปั้นเป็นก้อนโยนใส่ปากมันมันก็กินแล้วก็กลับลงไปก็หายไป เพราะจระเข้จริงๆเราก็รู้อยู่ว่ามัน ไม่รับรสไม่รู้รสอะไรทั้งนั้นแต่มันกินเพื่อให้อิ่มท้องแล้วก็มีสารอาหารแล้วมันก็จะอยู่ได้เป็นสัตว์ที่อดทนนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนี่มีจระเข้ด้วยตัวหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยตำนานของวัดนี้ก็จะมีสองเรื่องก็เรื่องตำนานคนหนังเหนียวนะครับแห่งมัญจาคีรีและ เรื่องของ จระเข้ประจำวัดถ้าใครนะครับผมได้นะครับผม ไปที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตไปไหว้สักการะนะครับผมก็ลองสอบถามเรื่องเหล่านี้ดูว่าเป็นเรื่องจริงไหมยังมีเรื่องเล่าขานอยู่ไหมคือความเล่าขานเนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นประสบการณ์ที่ อยู่ในความทรงจำของคนในเขตนั้นน่ะ ก็ในเมื่องานวัดเนี่ยนะครับเกิดในวัดเนี่ยมีงานวัดอยู่นะครับแล้วคนออกมาเกิดประสบการณ์ด้านหน้าวัดไม่ไกลเนี่ยนะครับ คนในวัดเนี่ยก็ต้องมีเป็นร้อยคนนะคือคำว่างานเนี่ยมันจะมากันสามหมู่บ้านสี่หมู่บ้านนะครับผมแล้วก็จะทำให้เกิดนะครับผม พูดง่ายๆไทยมุงอ่ะต้องมีคนมาดูกันบ้างแหละนะครับก็คงจะมีคนเห็นด้วยตาเปล่ามันก็เกิดการโจทย์ขานเล่าขานกันออกไปนะครับในส่วนของ วัตถุมงคลของปู่ผางปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังพอเสาะหาได้ยังพอจับต้องได้ถ้านะใครที่สนใจสะสมเนี่ย ยังมีโอกาส นะครับไม่ได้หายากซะจนไม่สามารถจะ เสาะหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงก็ดีรูปหล่อก็ดีเหรียญก็ดีแต่ที่หายากนิดนึงก็จะเป็นพวกเหรียญทองคำนะซึ่งก็มีบ้างแต่ว่าน้อยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของวัดอุดมคงคาคีรีเขตเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะนะครับผมออกที่วัดเท่านั้นก็ยังมีออกตามสถานีอนามัยออกตามวัดต่างๆวัดดงเค็งอย่างเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็มาขอความเมตตาท่านแล้วก็ทำวัตถุมงคลเป็นรูปตัวท่านออกไปก็มีนะครับแล้วก็วัตถุมงคลมีความนิยมมากสมัยหนึ่งเนี่ย รูปหล่อดงเค็งเนี่ยผมจำได้ว่า เป็นหลายหมื่นบาททีเดียวแต่สมัยที่ผมสะสมเนี่ยแรกๆเนี่ยองค์ละแค่เท่าไหร่เอง สามพัน สี่พัน เป็นรูปหล่อซึ่ง ใหญ่ๆนะครับเหมือนเอ่อ ไม่ไม่ไม่ปรากฏว่าเป็นเกจิไหนอะดูไม่เหมือนว่าเป็นใครอะด้านใต้ฐานตอกดอเด็กเนี่ยตัวโตๆนั่นคือรูปหล่อดงเค็งหลวงปู่ผางนะครับประสบการณ์ของวัตถุมงคลของท่านมีทุกรุ่น คือพูดง่ายๆว่าประสบการณ์คุ้มภัยแคล้วคลาดคงกระพันปลอดภัยจากพยานอันตรายนะครับผม ในส่วนของวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางเองเนี่ยรูปแบบเนี่ยก็จะค่อนข้างหลากหลายแต่ หลายเหรียญนะครับผมหลายๆเหรียญก็จะเป็นลักษณะที่ผมบอกคือใส่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง อยู่ทุกครั้งที่สร้างแสดงว่าเหรียญรุ่นแรกเนี่ยออกสองพันห้าร้อยสิบสองนี่แน่นอนนะครับบล็อกนิยมของเหรียญหลวงปู่ผางคือบล็อกคงเคคือคำว่าชื่อวัดเนี่ยอุดมคงคาคีรีเขตเนี่ยเขาก็จะนะครับเขียนคำว่าคงแล้วตรงสระอามันมีขีดเดียวอ่ะเลยอ่านว่าคงเคนะครับแล้วก็จะปีคงเคคอติ่งนะครับบล็อกหน้าเอียงบล็อกแทงน้ำสองพันห้าร้อยสิบหกก็ไล่มาเรื่อยๆตามความนิยมฉะนั้นเนี่ยท่านที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับด้วยนะครับความนิยมก็ขอให้พิจารณาตามหลักนั้นแต่ในส่วนของผู้ที่ สะสมด้วยศรัทธาเนี่ยผมว่ารุ่นไหนก็ได้ก็อย่างที่ผมเคยพูดคาถาหรือว่าอำนาจจิตมันคงไม่เลือกเข้าวัตถุมงคล รุ่นใดรุ่นหนึ่งรุ่นเดียวซะจนรุ่นอื่นเนี่ยไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ความขลังเพียงแต่นะครับผมว่าโอกาสที่คนที่มันจะมีเคราะห์ภัยที่จะเกิดเนี่ยมันไม่ได้ไปเกิดตรงรุ่นนั้นซึ่งทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วนะครับรุ่นไหนดังมากก็แสดงว่าคนนั้นเนี่ยได้กันไปเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ เขาเรียกว่าก่อประสบการณ์หลายหลายหลายครั้งเนี่ยเข้าเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ย ส่อหาแต่ความเป็นจริงรุ่นอื่นที่หลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือมงคลวัตถุในเรื่องของศรัทธาผมก็จะฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับผมในส่วนของวัตถุมงคลของ หลวงปู่ผางจิตตคุโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตกับตำนานคนหนังเหนียวแห่งมัญจาคีรีครับ